วิธีเช็คว่าเรามีลักษณะนิสัยของคนพาลหรือบัณฑิตให้พิจารณาตามนี้ ถ้าเรามีลักษณะนิสัยที่ชอบเพ่งโทษโพลธนาติเตียนผู้อื่น มองเห็นคนอื่นก็เห็นแต่ความเลวของเขาเต็มไปหมด รู้เรื่องไปหมดเลยว่าคนนั้นเลวยังไง คนนี้มีนิสัยไม่ดียังไง รู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พอย้อนกลับมาหาตัวเอง กลับไม่เห็นความเลวของตัวเอง เห็นแต่ความดีงามของตัวเองว่าฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนมีศีลมีธรรม ฉันเป็นคนเข้าวัดทำบุญ ฉันเป็นคนพูดจาดีคิดดี จะเห็นแต่ความดีของตัวเอง นี่คือลักษณะนิสัยของคนพาล ถ้าเรามองผู้อื่น เวลาเห็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม เราก็จะรับรู้ตามความเป็นจริงว่าความไม่ดีก็คือความไม่ดี แต่เราจะไม่มีจิตที่ไปเพ่งโทษโพลตนาติเตียนผู้อื่น เวลาเรามองผู้อื่นเราจะมองเห็นคุณงามความดีของเขา และชื่นชมในคุณงามความดีที่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขากระทำ แต่พอเวลามองย้อนกลับมาหาตัวเราเอง เราจะมักเห็นความบกพร่องของตัวเอง เวลาที่เราคิดไม่ดี เวลาที่เราพูดไม่ดี เวลาที่เรากระทำไม่ดี เราจะพยายามหาทางแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เป็นลักษณะนิสัยของบัณฑิต ฉะนั้นคนที่ชอบเพ่งโทษพลตนาติเตียนผู้อื่น คือลักษณะนิสัยของคนพาล ส่วนคนที่มักเพ่งพิจารณาตนเอง คือลักษณะนิสัยของบัณฑิต เจริญพร เจริญธรรม